จับลืดเลยจับลืด จับลืดเลย จับไป
เออ
เราทำไว้
แต่เอา แต่เอาก็ได้ เพิ่งเดี๋ยวพระ
เอาเรียบร้อยเอากล่าวคำไหว
ตั้งนะโมไปจบตรงนี้ไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังคสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนปันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อมหากันเจวะ
อมหาการเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆารตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
ขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งกระสังฆทาน
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทิน กรวดน้ำกรวดน้ำต้องเตรียมกรวดน้ำมา
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวังเมวัยโตทินังเปตานังอุปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา วิวัชชั ตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายังจะโคทาคินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาทีกราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจายังหิตาชิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเมหิปุญญังปสุตังอนาปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะทิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิกนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต